สัพเพปูเรนตุสังกปามันนิทุทันติอายุวัน
ต้องประสงค์กันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่เรามีต่อกันในการเดินทางมาถึงก็จะเห็นประสานสามัคคีที่ทำให้ปากของคุณจริงๆค่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวช่วงภาคกลางวันส่วนในตอนเย็นเราก็
นับสิลูกแสดงลองนับสิใครหล่อสุดคนนั้นนับ อยู่นี่คนทำคนนี้เลย ครับได้แก้วหนึ่งใบครับตอบคืนครับ เมื่อกี้แวบๆตอบได้ผิด
เลยใช่ไหมคะที่เปลี่ยนไปฝากน้องๆทุกคน 34 ปีที่ผ่านมานะคะโดย
สารมวลชนสุโขทัยที่นำโดยท่านแม่สารสามัคคีในวันนี้นะครับก็นำอุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียน
ธัญการเสฟู เลยกลับมากันเลย
ทำงานกันอย่างมีเป้าประสงค์เขานะคะอาจจะมีไปที่ถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะคะ จานใครจานมันนะคะระยะห่างกันนิดนึงนะคะ
การนะครับด้านการสื่อสารเป็นองค์กรความร่วมมือนะครับของ
ต่อไปให้ครูชัยเลยแล้วกันจัดเด็ก สนิทนะครับไก่ทองกันนิกาเกตแก้ว
พูดมาอย่างนี้เอานมเพิ่ม
นั่นครับเชิญครับอุ้ยโทษโทษโทษเจ็ดอะไร อ้าว อ้าว